จะพามาดูต้นไม้ตายซากกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ค่ะ มันโดนตัดค่ะ มันตายทั้ง ตายต้น มันตายทั้งต้นเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่าตายซากนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือ นี่ มันจะเป็นคล้ายๆกับรูปหัวใจเห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูช่องกันซิว่ามันมีอะไรข้างในบ้าง มันมืดอะค่ะ คล้ายๆกับหัวใจนะคะ ต้นนี้อยู่ใน บึงกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัดแล้ว ข้างในจะเป็นโพรงเลยค่ะ แต่ไม่กล้าเอามือล้วงไปนะคะ เพราะว่ากลัวงู นี่แหละค่ะ ต้นไม้ตายซากนะคะ